สวัสดีค่ะเด็กๆ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนเรามาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะ เต้นประกอบเพลงจากคลิปวิดีโอเพลงยานพาหนะที่คุณครูนิวนำมาฝากกันนะคะ และยังมีคลิปการเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมให้เด็กๆได้รับชมความรู้เพิ่มเติมด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปชมคลิปวิดีโอกันเลยค่ะเด็กๆ
เรือลอยไป รถยนต์แล่นมา เครื่องบินเหินเวหารถไฟวิ่งตามราง หากเราต้องเดินทาง หรือว่าจะท่องเที่ยว เดินทางเดียวเดียวท่องเที่ยวสะดวกสบาย ยานพาหนะเลือกใช้ให้เหมาะสม เดินทางตามนิยมรถเรือเครื่องบิน รถเอ๋ยรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน เดินทางทั่วถิ่นต้องใช้พาหนะ เรือลอยไป รถยนต์แล่นมา เครื่องบินเหินเวหารถไฟวิ่งตามราง หากเราต้องเดินทาง หรือว่าจะท่องเที่ยว เดินทางเดียวเดียวท่องเที่ยวสะดวกสบาย ยานพาหนะเลือกใช้ให้เหมาะสม เดินทางตามนิยมรถเรือเครื่องบิน รถเอ๋ยรถไฟฟ้า รถไฟใต้ดิน เดินทางทั่วถิ่นต้องใช้พาหนะ
ต่อไปนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของวิธีเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมนั่นเองค่ะเด็กๆเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ
การเลือกใช้ยานพาหนะให้เหมาะกับการเดินทางกันเลยนะคะเด็กๆ การเดินทางไปสถานที่ใกล้บ้าน เช่น ตลาดหรือว่าสวนสาธารณะ ควรใช้จักรยาน มอเตอร์ไซค์ หรือว่าเดินเท้านะคะเด็กๆ เพื่อเป็นการลดพลังงาน และเป็นการออกกำลังกายในตัวด้วยนะคะเด็กๆ การเดินทางไปยังสถานที่ไกลบ้าน ควรเลือกใช้ยานพาหนะให้เหมาะสมกับการเดินทางดังต่อไปนี้ค่ะ หากเดินทางไปสถานที่ไกลบ้าน
มากกว่า 5 กิโลขึ้นไป ควรใช้รถยนต์ส่วนตัวที่มีขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นไปทำงานหรือไปทำธุระต่างๆ ควรใช้รถยนต์ส่วนตัว หรือจะใช้เป็นรถตู้เพื่อเป็นการไปท่องเที่ยวก็ได้นะคะ หากต้องการเดินทางไปยังต่างจังหวัดที่ระยะทางไกลๆ ก็ควรใช้เครื่องบิน เพื่อเป็นการประหยัดเวลา และเป็นการถึงเป้าหมายได้อย่างรวดเร็วนะคะเด็กๆ นอกจากนี้แล้วการเดินทางโดยเครื่องบิน ยังต้องใช้ในการเดินทางไประหว่างประเทศ เพื่อเป็นการติดต่อประสานงาน หรือว่าไปท่องเที่ยวนั่นเองค่ะ การเดินทางอย่างไรให้ปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิด การเดินทางโดยใช้รถประจำทาง ควรเว้นระยะห่างในขณะที่ยืนรอรถประจำทาง และเว้นระยะห่างในขณะที่นั่งบนรถประจำทางเบาะผู้โดยสารหรือว่าจุดที่ยืนนะคะ ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ไม่หันหน้าปะทะกับผู้โดยสารคนอื่น เมื่อลงจากรถควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือพ่นฆ่าเชื้อด้วยสเปรย์ที่พกติดตัวไปด้วยนะคะ หากต้องเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัว หากมีผู้โดยสารมากกว่า1คนขึ้นไป ควรสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลา ลดการสนทนาที่ไม่จำเป็นเพื่อป้องกันการฟุ้งกระจายของเชื้อโรคในขณะที่เดินทางนะคะ
สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้พบกับคุณครูนิวอีกเช่นเคยนะคะครูประจำชั้นอนุบาล 1/6 สัปดาห์นี้เราเรียนในหน่วย ปลอดภัยในยานพาหนะ เราพบกันสัปดาห์ที่เท่าไหร่แล้วนะคะ สัปดาห์ที่ 31 หน่วยอะไรคะ ปลอดภัยในยานพาหนะยังอยู่ในหน่วยปลอดภัยในยานพาหนะ เป็นไงบ้างคะ ผ่านมา 3 วันเด็กๆเรียนกับคุณครูอะไรไปบ้างคะ คุณครูอะไรได้มาให้ความรู้กับเด็กๆบ้าง วันที่ 1 คุณครูอะไรมาให้ความรู้เด็กๆคะ คุณครูจอยใช่ไหมคะ คุณครูจอยได้มาพูดถึงเรื่องความหมายของยานพาหนะ และวันที่2ล่ะคะ ติ๊กตัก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  คุณครูเจี๊ยบ คุณครูเจี๊ยบได้มาพูดถึงประเภทของยานพาหนะ แล้ววันที่3ล่ะคะ วันที่3คุณครูน้ำใช่ไหมคะ คุณครูน้ำได้มาพูดถึงเรื่องชื่อของยานพาหนะต่างๆใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้ไหมคะ ไหนใครจำได้ ยกมือขึ้น เยี่ยมเลยค่ะ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลยค่ะ วันนี้คุณครูนิวมีความรู้ดีๆมาฝากเด็กๆเกี่ยวกับเรื่อง การเลือกใช้ยานพาหนะ แต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนครูนิวมีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆทาย2ข้อด้วยกันนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะเล่นปริศนาคำทายหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยค่ะ ปริศนาคำทายข้อที่1อะไรเอ่ย สี่ล้อวิ่งไว อยู่ตามถนน ติ๊กตอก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  5 4 3 2 1 อะไรคะเด็กๆ รถยนต์นั่นเอง ถูกต้องค่ะ ตบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ สี่ล้อวิ่งไวอยู่ตามถนน นั่นคือรถยนต์นั่นเองค่ะ ต่อไปปริศนาคำทายข้อที่2 อะไรเอ่ย ลำตัวเหมือนตู้ยาวๆ มีล้อเหล็ก มีเสียงร้องปูนปูน อะไรคะเด็กๆ 5 4 3 2 1 อะไรคะ รถไฟนั่นเอง เสียงร้องรถไฟปูนปูน เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ไหนใครตอบถูกทั้งสองข้อเลยยกมือขึ้น สุดยอดเลย ค่ะ และวันนี้คุณนิวก็มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องการเลือกใช้ยานพาหนะมาฝากเด็กๆ เด็กๆรู้ไหมคะ ถ้าเด็กๆจะเดินทางไปที่ต่างๆ เด็กๆเดินทางด้วยยานพาหนะอะไรคะ รถยนต์ รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์นั่นเอง รถจักรยานได้หมดเลย นี่เป็นยานพาหนะที่จะพาเด็กๆไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ แล้วรถยนต์ รถจักรยานยนต์ รถจักรยาน เขาวิ่งบนอะไรคะ เขาวิ่งบนอะไรคะ วิ่งบนน้ำ บนฟ้า หรือว่าบนถนนคะ รถยนต์ รถมอเตอร์ไซค์ รถจักรยาน วิ่งบนไหนคะ บนถนน บนน้ำ หรือว่าบนฟ้า วิ่งบนถนนนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ เวลาเราจะเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เราจะเลือกใช้ยานพาหนะเป็นรถยนต์ รถจักรยานยนต์ หรือรถจักรยานตามที่บ้านของเด็กๆมียานพาหนะนั้นๆนะคะ และ ถ้าเด็กๆต้องเดินทางไปสถานที่ต่างๆที่เป็นแม่น้ำล่ะคะ ถ้าสมมุติว่าเด็กๆจะเดินทางไปวัดอย่างเงี้ย เขาต้องทำไมคะ ต้องข้ามแม่น้ำไป เด็กๆจะใช้ยานพาหนะอะไรในการเดินทางคะ ระหว่าง รถยนต์ เรือ หรือว่าเครื่องบิน เรือนั่นเองค่ะเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะ ถ้าเด็กๆจะเดินทางทางน้ำนะคะ ยานพาหนะที่ใช้ในเดินทางก็คือเรือนะคะ เรือสามารถพาเด็กๆนะคะ เดินทางนะคะ ทางน้ำนะคะ และถ้าเด็กๆจะไปที่ไกลๆข้ามจังหวัด เช่นเด็กๆจะเดินทางไปเชียงใหม่ ถ้าเด็กๆนั่งรถยนต์นะคะ เดินทางโดยยานพาหนะรถยนต์ เด็กๆต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงเลย ถ้าเราอยากประหยัดเวลาในการเดินทางใช่ไหมคะ จาก 8 ชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงเราจะ เดินทางทางไหนดีคะ ทางบกไปรถยนต์ ทาง น้ำใช้เรือ และถ้าเราจะเดินทางทางอากาศล่ะคะ เราจะใช้ยานพาหนะอะไรในการเดินทางคะ เครื่องบินนั่นเองค่ะโหสุดยอด เก่งมากเลยค่ะ ถ้าเราจะเดินทางทางอากาศนะคะ เราจะใช้ยานพาหนะในการเดินทางก็คือเครื่องบินนะคะ ตอนนี้เด็กๆก็รู้แล้วนะคะ การเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมนะคะ ตามการเดินทางนะคะ 3 อย่างก็คือการเดินทางทาง น้ำหรือเราเรียกว่าการโดยสารทาง เริ่มจากขอโทษค่ะ เริ่มจากทางบก ทางน้ำแล้วก็ทางอากาศ นะคะ ถ้าเราจะเดินทางทางบกเราต้องทำไมคะ โดยสารโดยอะไรคะ รถยนต์ ถ้าจะเดินทาง ทำไมคะ ทาง น้ำ ต้องใช้อะไรคะ ยานพาหนะเรือ แล้วถ้าจะเดินทางทาง อากาศล่ะคะ ต้องใช้ยานพาหนะอะไรคะ เครื่องบิน สุดยอดเลยค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ และวันนี้ครูนิวก็มีความรู้มาฝากเด็กๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้นะคะเด็กๆรอชมนะคะ ว่าคุณครูท่านใดนะคะ จะมาให้ความรู้ เกี่ยวกับเรื่องอะไรกับเด็กๆนะคะ วันนี้ครูนิวต้องไปแล้ว เอ๊ะ แต่ว่าก่อนที่คุณนิวจะไป เด็กๆอย่าลืมนะคะ ท้ายคลิป พี่การ์ตูนมีภาระงานให้เด็กๆทำ อย่าลืมทำภาระงานกับพี่การ์ตูน แล้วถ่ายรูปผลงานส่งให้ครูประจำชั้นในไลน์กลุ่มห้องด้วยนะคะ วันนี้คุณครูนิวต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เด็กๆ ได้เรียนรู้เรื่องวิธีเลือกใช้ยานพาหนะที่เหมาะสมไปกับคุณครูนิวนั่นเอง วันนี้นะคะพี่การ์ตูนมีการบ้านให้เด็กๆทำหนึ่งอย่างด้วยกันก็คือใบงานใบนี้เลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะโยงเส้นจับคู่ภาพให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ถ้าทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งไว้ในไลน์ให้คุณครูประจำชั้นได้ตรวจด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า บ๊ายบาย